เครื่องนี้ทะลุ สามแสน ครับ กับ Hyte วาย เจ็ดสิบ X กับ Persona สาม Reload ครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ปอย iHAVECPU นะครับวันนี้ผมเองก็จะมาคุยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะสบายๆแล้วกันนะสำหรับสเปคของเครื่องนี้ครับที่มีโอกาสได้ประกอบคอมขึ้นมาเครื่องหนึ่งนะที่รวมความสุดทุกอย่างมาตรงนี้เครื่องนี้ราคารวมกันแล้วอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดสิบ บาทจาก iHAVECPU เฉพาะเครื่องอย่างเดียวนะข้างในเนี่ยอลังการงานสร้างซึ่งผมโทรหาลูกค้าแล้วเขาบอกว่าเขาเอาไปใช้แค่เล่น Roblox นะครับเครื่องนี้นะครับมันจะเป็นเคสที่เป็นตัว Limited นะ Hyte วาย เจ็ดสิบ เนี่ยที่ผ่านมา Limited กับอะไรต่างๆนานาเยอะมากแต่ล่าสุดเนี่ยเขา X กับตัว Persona สาม Reload นั่นเองนะครับก็กลายเป็นลายกราฟฟิตี้ตรงนี้นะครับเซตไฟเป็นสีเขียวนะครับสไตล์ของเนี่ยจะมีลายกราฟฟิตี้นะครับจะมีลายของอนิเมะต่างๆนานารวมถึงกระจกนะก็จะมีลายอย่างนี้ด้วยเห็นไหมเท่มากเนาะเวลาใส่กระจกเข้าไปก็จะสวยงามขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าเป็นตัว limited นะซึ่งเอาจริงแล้วมันหายากมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูต่อไปว่าเคส Hyte วาย เจ็ดสิบ เนี่ยจะมีรุ่นไหนที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับดังนั้นเนี่ยเคสว่าสุดแล้วครับข้างในเนี่ยสุดกว่านะเลยกลายไปเป็นเครื่องเครื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหม ซี พี ยู ดีสุดเมนบอร์ดดีสุดคือไม่รู้จะติอะไรอ่ะการ์ดจอ work สุดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพามาไปดูข้างในกันแล้วกันว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยแม่งสุดขนาดนี้เลยเหรอวะแล้วสุดจริงๆครับเริ่มที่ ซี พี ยู ฮะเรียกได้ว่าถ้าหา ซี พี ยู ที่แรงกว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับมันคือตัวที่สุดแล้วใน Socket เอ เอ็ม ห้า ณเวลานี้ณพศสองศูนย์สองห้านี้นะครับ เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี ตรงนี้ที่ถูกลูกค้าเลือกเข้ามาในตรงนี้นะครับสิบหก core สามสิบสอง thread เต็มๆสูงสุดแล้วใน เอ เอ็ม ดี ครับ ห้าจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ Turbo ครับแล้วก็ สาม ดี V-Cache ที่รวมกันแล้วมากสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกเรียกว่าออกแบบมาทั้งแบบเล่นเกมแล้วก็ทำงานเวลา render งานเราอาจจะใช้ สิบหก core สามสิบสอง thread ครับและถ้าเราตอนเล่นเกมเนี่ยเราก็เปิด Ryzen Master ใช่ไหมก็ให้มัน run ที่ แปด core สิบหก thread ก็จบเลยนะครับ Motherboard ดีที่สุดของ เอ เอ็ม ห้า เท่าที่ผมหาได้แน่นอนอาจจะมีตัว Extreme อะไรต่างๆนานาแต่ว่ามันหายากเหลือเกินครับดังนั้นเนี่ยมันคือตัวฮีโร่เนาะ ROG Crosshair X แปดเจ็ดศูนย์ อี Hero ตรงนี้เป็นถูกที่เป็นบอร์ดอีกตัวหนึ่งที่เอาเรื่องอ่ะหนักอ่ะบอร์ดมี backplate อ่ะก็จบแล้วนะครับบอร์ดมี backplate เขียนก็ว่าฮีโร่ตรงนี้นะครับภาคจ่ายไฟ เยอะอยู่ละ ถ้าระดับนี้คือ ยี่สิบ กว่าเฟสอยู่ละ เยอะมากนะครับ ตัวครอบของภาคจ่ายไฟก็จะเป็น heat sink ใช่ไหมมี heat pipe ต่างๆนานาแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Polymo Lightning ทู ก็จะเป็นที่เขียนว่า ROG แล้วก็จะเป็นโลโก้ แล้วเป็นไฟสไตล์เขาเรียกว่า Polymo Lightning ทู ตรงนี้นะครับ รองรับ Advanced เอ ไอ พี ซี อยู่แล้วนะครับ รองรับ เอ็ม ดอท ทู Q Release นะครับ แล้วก็ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าเนี่ยจะเป็น ยู เอส บี ยี่สิบ Gigabit per sec Power Delivery หรือ พี ดี Charge นะครับ พี ดี Charge เนี่ยหกสิบ วัตต์เลยนั่นเองนะครับ โอเคไหมอ๋อ Quick Charge Plus ก็จะรับนั่นเองอ่าตัวบอร์ดมีครบครับ ตัว Flex Key Start Debug Code พี ซี บี สีดำดุเนาะ ROG Crosshair X แปด ศูนย์ อี ตัว Hero ตัวนี้ก็สุดเหมือนเดิมนะครับ Memory ครับ ดีที่สุดแล้วจาก Kingston ครับ Renegade ครับ หกสิบสี่ กิกครับที่ Bus Speed เท่าไหร่ครับ หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์เนาะสองแถวง่ายๆครับ แต่ว่าอยู่ใน tier เดียวกับที่เป็นตัว Renegade เนาะมันจะมีตัวปกตินะแล้วก็ตัว Beast แล้วก็ตัวสูงที่สุดเนี่ยก็คือตัว Renegade นั่นเองนะครับก็คือเป็นแรมที่รุ่นโหดที่สุดแล้วจาก Kingston นั่นเองนะครับสามสิบสองกิกสองแถวเป็น หกสิบสี่ กิกที่ Bus Speed หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับชุดน้ำ ROG เช่นเดียวกัน แต่ว่า ROG ชุดนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นสีขาวเนอะจริงๆเขาเลือกเป็นสีดำก็ได้แต่อันนี้ลูกค้าเลือกสีขาวเรียกว่าขาวตัดดำนะครับ ROG Ryujin สาม สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี Extreme เนอะข้างในเนี่ยเป็นจอ สามจุดห้า นิ้ว บอกทุกอย่างเลย CPU กี่องศา CPU กี่ V core V core CPU เท่าไหร่ กี่โวลต์ กี่วัตต์ กี่พันรอบประมาณนั้นนะครับ แล้วก็โลโก้ ROG ต่างๆนะก็คือทุกอย่างก็คือครบตามนี้เป็น แอล ซี ดี ข้างในมี Embedded Fan เนอะหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ประกันยาวนานถึงหกปี ปั๊มหัวใจของมัน Asetek Gen แปด Emma วี ทู นะครับ นี่คือชุดน้ำที่ดีที่สุดแล้วของ ROG พัดลมเป็นแบบ Magnetic Fan นะ ดูดแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นแม่เหล็กเปาะเปาะเปาะอย่างนี้เลย ผมทดสอบไปแล้วนะครับ การ์ดจอเนี่ยมันเป็น rtx ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แต่มันอยู่ในระดับหัวแถว อ่า หัวแถวคือเบอร์เบอร์หนึ่งเลย ROG Astral ครับ ROG Astral GeForce RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ตัวนี้ คือต้องบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่นับตัว Air Cool ก็คือถ้าตัว Air Cool เนี่ยมันจะเป็นตัว Quad Fan มันจะเป็นสี่พัดลม แต่ว่าตัวเนี้ยลูกค้าเลือกเป็นตัว Hybrid หรือว่าตัว Water Cool นะครับ Water Cool เนี่ย เอาจริงๆแล้วผมชอบมากกว่าตัวใหญ่ๆนะ เพราะว่าตัวเนี้ยหนึ่งคือมันเย็นกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะหนึ่งเลยมันเย็นกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สองคือมันเป็นระบบ Hybrid System หมายความว่าในการวาง layout ของมันเนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะเป็น back plate แล้วตรงเนี้ยวัสดุทุกอย่างเนี่ยต้องบอกเลยว่าพรีเมียมคือเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ ตัวการ์ดจะหนักมาก เพราะมันเป็นเหล็กเป็น metal เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ แล้วตัวเนี้ยข้างในเนี่ยจะเป็น heat sink heat sink เนี้ยจะระบายความร้อนให้กับพวกภาคจ่ายไฟ หรือว่า วี อาร์ เอ็ม ต่างๆกันานา แล้วก็จะหมุนเวลาทำงานหนักตรงเนี้ยดังนั้นเนี่ยพัดลมเนี่ยจะระบายความร้อนให้ สอง ที่หลักๆ แล้วก็คือจะมี heat sink ที่ระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟใช่ไหมแล้วก็ระบายความร้อนกับตัวปั๊มที่มันอยู่ข้างข้างใน ข้างในเนี่ยถ้าเราแกะออกมาเนี่ยเราเจอบล็อกบล็อกตัวเนี้ยเป็นบล็อกน้ำที่มีปั๊มอยู่ข้างในนะครับจะทำหน้าที่ระบายความร้อนให้กับตัวการ์ดจอที่เป็นตัว chipset นั่นแหละหรือว่า จี พี ยู หรือว่า rtx ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่เป็นตัว จี พี ยู ที่อยู่ที่มี CUDA Core อยู่นั่นแหละ แล้วก็ในในส่วนของ วี RAM ก็จะโดนไปด้วยนะครับเสร็จปุ๊บน้ำไหลเวียนไปเราจะเห็นว่าผมเองจะติดหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรไปทางขวาเห็นไหมก็คือสีดำนะครับเห็นไหมก็คือหม้อน้ำสามตอนเนี่ยมีทั้งหมดสองตัวหนึ่งตัวแรกก็คือระบายความร้อนกับตัว ซี พี ยู ตัวที่สองให้กับการ์ดจอก็ของใครของมันแยกกันอย่างชัดเจนตรงนี้แต่ว่าเป็นชุดน้ำปิดทั้งหมดนะดังนั้นเนี่ยมันจะดูแลง่ายนะครับ Power Supply เป็นตัวที่ดีที่สุดจาก อาร์ โอ จี ครับ อาร์ โอ จี Thor หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปดสิบ วัตต์ไทเทเนียมไอตัวนี้ก็ หมื่นหกพัน เหมือนกันนะครับ หมื่นหกพัน เหมือนกันเนาะ Storage Kingston เอ็น วี ทรี สอง เทราไบต์อันนี้ไม่เท่าไหร่พัดลมเพิ่มเติมอีกเจ็ดตัว เจ็ด ตัวเนี้ยมัน Corsair แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ขีด R อาร์ จี บี รับจบขึ้นมา ซึ่ง สาม ตัวล่างอยู่ตรงนี้ที่เป็น reverse อีก สาม ตัวอยู่ข้างหลังชุดน้ำที่เป็น reverse ซึ่งตรงนี้จะทำให้หม้อน้ำอยู่อยู่ตรงกลาง กลายเป็นแซนด์วิชเข้าไปเห็นปะก็คือหม้อน้ำอยู่กลางพัดลม อาร์ โอ จี สาม ตัวก็เป่าไปไอตัว reverse ก็ดูดออกไปก็ช่วยๆกันไป ด้านหลัง หนึ่ง ตัวอยู่ตรงนี้ด้านหลังออกไปนะครับประมาณนี้ โดยรวมแล้วเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เป็นเครื่องที่มันหวือหวาหรอก มันเป็นเครื่องที่อาจจะแบบสุดของใครหลายคนในมุมเนี้ยเห็นไหมตั้งแต่เคสละใช่ไหม Hyte วาย เจ็ดสิบ เอ็กซ์ กับ Persona สาม Reload ตรงนี้ ด้านล่างเป็น layer สวยงาม วางการ์ดจอแนวตั้งเราเห็นความสวยงามของมันอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายพัดลมของ Corsair ที่คุมทั้งหมดตรงนี้ ข้างในก็เป็น ซี พี ยู ที่ดีที่สุดของ เอ เอ็ม ดี เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ ทรี ดี Motherboard เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี อาร์ โอ จี ในตระกูล Crosshair เอ็กซ์ แปดเจ็ดศูนย์ อี ตัว Hero ก็สุดเหมือนเดิม แรม หกสิบสี่ กิกจาก Kingston Fury ตัว Renegade การ์ดจออันนี้คือสุดอยู่แล้ว Astral จาก อาร์ โอ จี ฮะ GeForce rtx ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ที่เป็น Hybrid Cooling นะครับ เป็นชุดน้ำเย็น Full Load โคตรเย็นนะครับ Power Supply เหลือเฟือ อาร์ โอ จี Thor หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ แปดสิบ plus Titanium นะครับ ก็เอาเรื่องเลยแล้วพัดลม Corsair ทั้งอีกเจ็ดตัว Corsair ไอ คิว Link แอล เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ R อาร์ จี บี ก็มีทั้งหมด เจ็ด ตัว ตัวนี้ก็ครบหมดต่อเนี่ยสองเทราไบต์ตรงนี้นะครับ ชุดน้ำ อาร์ โอ จี ที่ดีสุดของ อาร์ โอ จี Ryujin สาม สามหกศูนย์ เอ อาร์ จี บี แน่นอนทุกตัวอาจจะเป็น อาร์ โอ จี แต่ใน อาร์ โอ จี นั้นมันจะมี อาร์ โอ จี ตัวเบากับ อาร์ โอ จี ตัวบน นี่แหละระดับหัวหัวของ อาร์ โอ จี มารวมตัวกันเห็นไหมชุดน้ำโหดที่สุดเมนบอร์ดโหดที่สุดแล้วการ์ดจอโหดที่สุดแค่นี้ก็สุดละ แล้วเคสแม่ง limited มาก Hyte วาย เจ็ดสิบ เอ็กซ์ กับ Persona สาม Reload ประมาณนี้จาก iHAVECPU ทั้งหมดทั้งเครื่องที่ที่ผมเล่าไปเนี่ยสมราคานะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดสิบ บาท อาจจะดูแพงสำหรับใครหลายๆคน แต่ใครที่อยากได้แบบความแรงแบบสุดๆ จิ้มเอาจิ้มเอาสุดๆๆอันนี้แหละคือต้นแบบที่คุณต้องดูไว้นะครับแล้วรวมถึงตัวเคสด้วยสำหรับตัวจอเป็นตัว คิว ดี โอ แอล อี ดี ครับ Dell Alienware เอ ดับเบิลยู สองเจ็ดสองห้า คิว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว คิว ดี โอ แอล อี ดี โฟร์ เค สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ตรงนี้ก็เรียบร้อย จบไปแล้วสำหรับเครื่องนี้ก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ iHAVECPU นะครับ เครื่องนี้ สองแสนแปดพัน โคตรแพงนะ แต่ลูกค้าไว้ใจทุกอย่างก็จบดังนั้นเนี่ยผมเองก็ตอบแทนด้วยอย่างนี้แหละตามเครื่องลูกค้าจ่ายเงินมานี่คือสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ ผมประกอบเครื่องได้ ลูกค้ารับเครื่องไป happy ฝาก iHAVECPU ด้วยทุกช่องทางนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ ครั้งหน้าจะเป็นคลิปไหนอะไรยังไงรอติดตามรับชมกันแล้วกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ